สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เช้านี้นะครับมีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล คาวาม่านะครับ180 Max นะครับ เครื่องยนต์ 18 แรงนะครับ ลูกสูบนี้อยู่ที่115 มิลนะครับ ถ้าเอาจริงๆแล้วก็เทียบเท่ากับ21 แรงนะครับ เทียบเท่ากับ21 แรงนะครับเครื่องนี้ คาวาม่านะครับ รับประกัน2 ปีเต็มนะครับผลิตประกอบที่ประเทศไทยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวมา กับ ทางเครื่องทางขนส่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซีลของมาให้อย่างดีครับ ในลังก็เขาจะเป็นแพ็คไม้แบบนี้นะครับ เป็นไม้ ห่อเครื่องไว้อย่างนี้นะครับแบบนี้แล้วก็ออกมาก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจด้วยนะครับ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจพร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ ทางร้านก็ สั่งมาเครื่องแรกนะครับผม เครื่องที่2นะครับของร้านเครื่องแรกขายไปแล้วเป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นติดไดสตาร์ท สวิตช์กุญแจครับพร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับผมเป็นตัวท็อปเลยนะครับ18 แรงก็600ลูกสูบก็อยู่ที่115 มิลนะครับเทียบเท่ากับ21 แรงนะครับตัวนี้ ราคานี้พิเศษไปเลยครับ อยู่ที่ราคานี้จัด ให้พิเศษนะครับถึงเดือนมกรานะครับปลายเดือนมกราไม่เกินปลายเดือนมกราก็ อยู่ที่ 54,900 บาทนะครับ 54,900 บาท ไม่รวมส่งนะครับผมไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ 54,900 บาทนะครับ 54,900 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ปกติราคาอยู่ที่ 65,500 นะครับเครื่องนี้ 65,500 ทางร้านจัดไปเลย 54,900 นะครับ ประเดิมเครื่องแรกนะครับของติดไดสตาร์ทนะครับนี่ นะครับ กุญแจให้2ลูกนะครับ2ลูก มีมก.รับรองนะครับเครื่องยนต์มก.รับรองนะครับ น้ำมันเครื่องเขาให้เติม 2.5 ลิตรนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ นี่ครับชุดไดสตาร์ทนะครับมีสายให้ด้วยนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ สีแดงเนี่ยเป็นขั้วบวกครับสีแดง ตัวไม่มีสีก็เป็นขั้วลบนะครับ ด้านข้าง น้ำหนักเครื่องนี้ประมาณ100เกือบเกือบ140กิโลนะครับเกือบเกือบ140กิโลนะครับผม น้ำหนักเครื่องยนต์นะครับเกือบเกือบ140กิโลไม่รวมของเหลวนะครับ ร้านมีเบอร์ service ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม มีเบอร์ service นี่ครับประกอบผลิตที่ประเทศไทยนะครับ กรองอากาศนี่อย่างใหญ่ครับนี่ กรองอากาศปลายท่อไอเสีย ในตัวเครื่องนี้ก็ จะแถม นะครับแถมเครื่องมือนะครับ นี่เครื่องมือ อุปกรณ์พวกประแจอะไรในนี้นะครับเครื่องมือ แล้วก็มี ไอใบรับประกันนะครับ นี่ครับ เขายังเขียนมาให้เลยนะครับ21แรงนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็มาในลังก็นี่นะครับลังของเขา นี่ครับ ลังเปล่าๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี ไม้ห่อมาอย่างดีนะครับ ทางร้านจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับทั่วไทยเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ หรือว่าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้ก็จัดส่งได้ครับถึงหน้าบ้านเลย ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ18แรงแม็กนะครับ เอามา180แม็ก ลูกสูบ115มิลนะครับ เทียบเท่ากับ21แรงไปเลยนะครับตัวนี้ เทียบเท่า21แรงนะครับ ราคา จัดโปรแล้วกันครับตัวนี้ 54,900 นะครับ 54,900 นะครับ ไม่รวมจัดส่งนะครับไม่รวมของแถมต่างๆนะครับผม นี่นะครับถูกสุดๆแล้วครับ ปกติขายอยู่50,000 เอ้ย65,500นะครับ65,500นะครับปกติขายนะครับ อันนี้ก็ให้พิเศษไปเลยนะครับถ้าใครสนใจ นะครับราคานี้อยู่ที่ 54,900 นะครับ 54,900 ไม่รวมส่งนะครับ นี่18แรงนะครับ เทียบเท่า21แรงนะครับลูกสูบ115มิลนะครับผม น้ำหนักเครื่องประมาณเกือบเกือบ140นะครับ อย่างสวยครับอย่างสวย รับประกันเครื่อง2ปีนะครับ ไฟหน้าก็นี่ครับ ออกมาพร้อมกับไฟหรี่ด้านข้างครับ นะครับรับประกัน2ปีครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับโทรมาเลยครับ ฝากกดติดตามทางเพจนะครับกงจักรการเกษตรทั้ง YouTube แล้วก็กงจักรการเกษตรนะครับผม ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ